สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นใหม่ของผมกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นสินค้าของ จีนนะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมทราบตัวนี้น่าจะยังไม่มีขายในไทยอยู่นะครับ เป็น แบรนด์ของจีนเลยนะครับ แบรนด์ kica นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อแบรนด์เขาถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็น เค ไอ ซี เอ มันคืออะไรนะครับ มันคือ Jet Fan นะครับ ก็คือเป็นตัวเป่าลมแรงดันสูงนะครับ ก็คือเอ่อมันมันจะมันเหมือนแบบไอตัวไอตัวที่แบบตามร้านคอมที่แบบเวลาเขาเป่าฝุ่นจาก เครื่อง พี ซี หรือเป่าฝุ่นในตัวพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับ พวกนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ อันนี้คือขนาดเล็กมีแบตเตอรี่ในตัว แบตเตอรี่ที่อยู่ใน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีขนาดที่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียบสายคานะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับ ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน สองร้อย หยวนนะครับ เป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณพันหนึ่งนะ รายละเอียดของตัวนี้นะครับ สเปคก็คือตัว body นะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว ด้านในตรงนี้ทองนะครับ มันจะเป็นใบพัดนะครับ เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วก็เป็นการเปิดปรับปิดระดับแรงลมด้วยนะครับ ไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงก็คือเป็นแรงลมที่เบาที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าติดทั้งหมด สี่ ดวงเลยนะครับ ก็จะเป็นแรงที่สุดนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับเอาไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มีไฟสีเขียวเป็นจุดเล็กๆเนี่ย อันนี้นะครับ เป็นสถานะการชาร์จแบต แล้วก็สถานะของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อ่า ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้กดเป่า นะครับ กดนะครับ กดแล้วจะเห็นว่าพัดลมข้างในจะหมุนนะครับ กดนิดนึง อ่า แต่ถ้ากดจริงๆ เสียงมันจะค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ แล้วก็ระดับแรงลมค่อนข้างแรงกันนะครับ เอ่อ ไอตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเกลียวนะครับที่หมุนเข้าไปนะครับ พอหมุนเข้าไปแล้วนะครับ มันจะทำให้ตัวลมที่ออกมาเนี่ยเส้นเล็กลงแล้วก็แรงลมมีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ซื้อมาแล้วใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เอาอย่างที่แบบจุดประสงค์หลักเลยที่ผมใช้นะครับ ก็คือเอามาทำความสะอาดนะครับ เป่าฝุ่น คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด mechanic คือมันจะมีฝุ่นเข้าไปซอก พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ พอเวลาใช้ไปสักพักเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยมันจะมีฝุ่นมีเศษขนแมวมีอะไรเข้าไปนะครับ เราก็สามารถใช้พวกนี้เป่าได้ แต่ว่ามันจะมีฝุ่นบางอย่างที่มันเป่าไม่ออกนะครับ พวกนั้นอาจจะต้องใช้แปรงใช้อะไรทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จากที่ผมได้ทดสอบนะครับ ก็คือทดสอบด้วยการเป่า เศษขนแมว แล้วก็ฝุ่นที่อยู่ในพัดลมมูจิที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนั้นมันมันไม่สามารถที่จะ แกะออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ก็ใช้ทางเดียวก็คือต้องใช้พวก พวกปืนเป่าลมแรงดันสูงพวกนี้นะครับ เพื่อเป่าให้พวกขนขนออกมานะครับ ก็จากที่เป่าก็คือขนออกมาเกลี้ยงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเศษฝุ่นบางจุดที่แบบมันติดแน่นหนา พวกนั้นต้องใช้อาศัยแบบวิธีแกะออกมาทำความสะอาดเอา ซึ่ง ของมูจิมันแกะยากนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันเอามาสามารถเอามา adapt การใช้งานอื่นๆได้ด้วยนะครับ เวลาเราเราอยากทำปิ้งย่างนะครับ เราจุดเตาถ่านแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการเป่าไฟให้มันแบบตัวตัวถ่าน มันติดง่ายขึ้น หรือบางทีเราจะเป่าพวกโซฟาลม พวกห่วงยางอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป่าได้เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ในในตอนนี้นะ ในไทยยังไม่มีขายนะครับ แล้วก็จากที่ผม search ใน AliExpress เนี่ย ก็ราคาจะอยู่ประมาณแบบ สองพัน กว่าถึง สามพัน กว่า ซึ่งผมว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าใครหาสั่งในจีนได้ก็ผมว่าก็น่าสนใจ แต่อนาคตคิดว่าแบรนด์นี้เคยเห็นพวกเครื่องนวดในไทยมีขายนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก คิดว่าในอนาคตในไทยน่าจะมีเอามาขายกันนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็เอามารีวิวสั้นๆมาให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราไว้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ